สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า พี่หมื่นขอมาจะกินข้าวเหนียวทุเรียน ยายจัดให้ นี่ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ นึ่งข้าวเหนียวก่อน ส่วนเราก็จะแกงส้ม เก็บผักมาจากสวนนะคะ จะแกงส้ม ใส่ปลาดุกใส่กุ้ง ปลาดุกน้อย ก็เลยจะใส่กุ้งด้วย เรียบร้อย ข้าวเหนียวทุเรียน อืม ไป นี่เหมือนจะกินข้าวเหนียวทุเรียน อือ อันนี้เอาไปให้ยายพร อืม ส่วนที่เหลือเอาไว้ให้พี่หมื่นกินเป็นอาหารเช้า นี่นึ่งในนี้มันก็ได้ประมาณนี้แหละ ตามน้ำพริกใส่อีก ยายใส่แกงส้มถุงไปด้วยของ อะไรนะ คนอหรือรสดี แล้วก็ตำเพิ่มอีก ทำเพิ่มอีกนี่ หอม กระเทียม พริก กะปิ กระชาย ดู แกงส้มยังไม่เสร็จเลย พี่หมื่นกินหมดถ้วยแล้ว นี่ อันนี้เอาไว้ให้กินตอนเช้า เป็น เป็นอาหารเช้า นี่ ยายไม่กินเลย ไม่จะใส่ผักก่อนนะ ไม่ใส่ปลาก่อน จะใส่ผักก่อน ชอบให้ผักมัน นิ่มๆ มีถั่วด้วยนะคะ ใส่ถั่วไปด้วย มีผักอะไรก็ใส่ ถั่วนี่ก็ จินตรากับ จารณีเขาไปเก็บ ไปเก็บถั่วที่เขาโละแล้วน่ะ ก็ได้มาเยอะอยู่นะ มันไม่ค่อยสวยเราก็มาเลือกเอา ถั่วพ่อผัวของจารณี พ่อผัวของจารณีก็เป็นพ่อของพอล่า นี่เห็นไหม ก็ไม่ได้ฉีดยา แต่มันกรอบหวานอร่อยมากนะ นะ ในระหว่างที่รอก็จะ ปรุงไปเลย น้ำตาลปี๊บนะคะ ผงนัว น้ำปลา โอ้ย น้ำปลาจะหมด โอ้ย ไปใส่เกลือเอาเกลือนิดนึง แม้เอากุ้งมาจะใส่ด้วยว่า ผักเยอะผลสุดท้ายยุบเลยนิดเดียว สงสัยได้เอากุ้งแช่ตู้คืน ปลาดุกสองตัวใหญ่ๆก็พอแล้วมั้งนี่ เนาะ กุ้ง หรือว่าจะใส่ ยังแข็งอยู่เลย ใส่ไปเลยเอาออกมาแล้วเนาะ เอาเนื้อเนื้อ อยากกินจิ้งหรีดนะเอาจิ้งหรีดออกมาว่าจะทอดจิ้งหรีดกิน มะขามเปียกน้ำมะขามเปียกใส่ไปแล้วนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดู ใส่นิดนึง กลัวมันเปรี้ยวเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยชิมดูก่อน รอให้มันเดือดก่อน ให้มันเดือดแป๊บนึง อยากกินแบบ เดี๋ยวยายพรกินไม่ได้เผื่อยายพรกินให้มันให้มันเปื่อยๆก่อน ค่อยใส่ปลา ไม่ชอบกรุบกรุบเราชอบอยู่แต่คนแก่กินไม่ได้เนาะกรุบกรุบ เติมน้ำ น้ำมะขามเปียกไปนิดหนึ่งได้ละ จัดทีนี้ใส่ปลา ปลาสุกก็ได้แล้วจ้า ยายเคยทำอย่างนี้เลยมีคนบอก เขาให้ใส่ปลาก่อน อุ้ยใครใส่อะไรก่อนก็ช่างเถอะเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ย ทำกินเอง ไม่ต้องแบบพิถีพิถันอะไรมาก ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นจ้า นะ ใส่ปลาก่อนค่อยใส่ผักยายไม่เอา ใส่ปลาก่อนมันเละ เพราะเราชอบใส่ผัก กินผักนิ่มๆเยอะแค่ว่า เยอะแค่ว่า เยอะก็ช่างกินเอง นี่ ทำกินเองเนาะเพื่อนๆจะไปหวงทำไมล่ะ เนื้อหมดแล้วเด้อ วางแผนว่าจะไปอีกสองวันจะไปตลาด แต่พอดี ลูกเขยจินตราเขาจะมาจากกรุงเทพแล้วเขาก็จะไปร้านผักจะไปซื้อผักอีก ก็เลยบอกแฟนยายว่า จะไปไหมถ้าไม่ไปยายจะไปกับเขา แฟนยายเขาก็บอกว่าเออเขาไม่ใช่ว่าอยากไปอะไรนักหนา เออให้ยายไปกับเขา มะรืนนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้กะว่าจะไปแต่ เลยไปอีกมะรืนนู้น จินตราก็จะไปแฟนยายก็งั้นแฟนยายไม่ไป รอให้ยายไปกับจินตราลูกเขยเขาจะมาจากกรุงเทพเนาะ ไปทำธุระในโลตัสแล้วก็จะเลยไปซื้อผักเดี๋ยวยายจะให้ดูยายฝากเขาซื้อผักมาร้อยหนึ่งวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูวันนั้นยายซื้อมาหัวละห้าบาทใหญ่กว่านี้อีกอันนี้น่าจะเป็นหัวละสิบบาทมั้งนี่ได้โอ้ได้หกหัวอืมก็หัวละสิบบาทเอ้ยไม่ใช่หัวละเท่าไหร่สิไม่ใช่หัวละสิบสิหัวละยี่สิบได้หกหัวน่าจะหัวละยี่สิบซื้อห้าหัวแถมหัวหนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือว่าช่างเขาเขาช่างนั่นแหละแต่ว่านี่เราไปซื้อหัวละห้าบาทหกหัวสิบบาทหกหัวยี่หนึ่งร้อยเราไปซื้อวันนั้นหัวใหญ่กว่านี้อีกเนาะเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยววันเดี๋ยวจะไปซื้อมาไว้อีกทอดจิ้งหรีดเฮ้ยอยากกินจิ้งหรีดมันน้อยแท้อันนี้สุกก็ได้แล้วจ้าลูกชายยายเอาไอ้นั่นไปแล้วเอาข้าวเหนียวทุเรียนไปแล้วอันนี้เดี๋ยวยายเอาตามไปทีหลังทอดจิ้งหรีดก่อนทอดจิ้งหรีดแกงส้มเสร็จละ